ครับวันนี้นะครับผมจะมาสอน วิธีการใส่ปุ่ม Subscribe นะครับ ในโปรแกรม CapCut นะครับ ก็เข้าเราต้องไปโหลดตัว Subscribe Green Screen มาก่อนนะครับ เป็นพื้นหลังสีเขียวนะครับ เมื่อเราได้ไฟล์วิดีโอที่ต้องการนะครับให้กดปุ่มสีแดงนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแอปเสริมนะครับ ที่ว่าไว้โหลด YouTube หรือพวก Facebook นะครับ โหลดพวกวิดีโอมา ต่อจากนั้นนะครับ เราก็เข้าไป CapCut นะครับ เราจะทำการเพิ่มวิดีโอนะครับ เราก็จะเข้ากดที่ตัวเพิ่ม Overlay นะครับ เพื่อจะเพิ่มตัว Green Screen ของเราเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดที่ Cut Out นะครับ กดโคม chroma key นะครับ แล้วก็ เลือกส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับ เพื่อจะให้พื้นหลังสีเขียวนั้นหายออกไปนะครับ แล้วก็ปรับความเข้มนะครับ ให้เป็น ให้เต็มร้อยนะครับ